กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาอัปเดตจากที่ทางเพจดังได้โพสต์ถึงแพรวพราวไว้แบบนี้พี่น้องอ่าในส่วนของทางเพจอีกี้ของแท้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะได้โพสต์แล้วก็แท็กถึงทางแพรวพราวอีกเช่นเคยพี่น้อง เกิดดราม่าขึ้นทันทีอีกแล้วพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้เนาะยังไม่จบในส่วนของที่ทางเพจได้โพสต์นั้น บอกว่าดังแต่แม่มึง หุ่นดีแต่ผัวของแม่พวกมึง มูแง ปอลอผัวออมแอมอย่างหล่อ ขยันช่วยเมียทำมาหากิน ต่างจากชายน้อยที่ไม่มีอะไร เป็นชิ้นเป็นอัน พาแต่แม่ใหญ่เตะบอล ติ่งปสดไม่มีหมอลำดู ต้องแชร์คลิปเตะบอลมาดู สภาพว่าสันว่าพี่น้องแล้วกะเพิ่นก็บอกอีกว่า ผัวออมแอมยังโดนติ่งหมอลำอันดับหนึ่ง พอใครด่าหาว่าอิจฉา หรือแอบชอบไอ้ยี่เกชายน้อย งื้อว่าสันแล้วก็มีสติกเกอร์คำพี่น้อง หลังจากที่ทางเพจอีกี้ได้โพสต์ดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะก็มีในส่วนของทางชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง แล้วก็มีคอมเมนต์แล้วก็มีการวิจารณ์เกิดขึ้นทันทีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเสียดายสาวหมอลำที่เคยดัง มาตอนนี้คือตกต่ำแท้ว่าสั่นพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าลำซิ่งอยู่ในเต็ดนำโดยตุ้ยนุยว่าสั่นว่าบางคอมเมนต์ก็ว่ากับพ่อเทพพบุตรมุดจุดจุดจุดเมียเติมคำในช่องว่างเองว่าสั่น เอฟ ซี ท่านนี้ว่าบางคอมเมนต์ก็ว่าถ้าให้แอบมักข่อยแอบมักผัวออมแอมบ่ดีกว่าติหล่อกว่าร้องเพลงกะม่วนกว่าแถมขยันช่วยเมียทำมาหากินดีพร้อมว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่า เสียงก็ว่าแม่นเป็ดเทพ สภาพจักผู้ใดสิไปอิจฉาเอาตรงไหนให้อิจฉาก่อนว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่า ชายน้อยแห่งบ้านทรายทอง คือผัวแม่ใหญ่บางท่านก็ว่า ติ่งมันไม่รู้หรอว่าคนอื่นเขายกให้เป็นผัวอีเฒ่าคนเดียว เท่านั้นไม่มีใครคิดจะแย่งใดๆว่าซั่นพี่น้องปาดคอมเมนต์หลายขนาดพี่น้อง บางท่านก็บอกว่างึดคักคิดได้จังใดว่าซั่นว่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่า ติ่งก็อวยไม่ลืมหูลืมตา ขนาดคลิปสั้นๆ ยังดิ้นจะตุยก็อยากจะบอกว่าเสียงแม็กนั่นแหละ เสียงในหัวค่อนประเทศว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจักไผสิมักบักแมงดานั่น เอามองใดว่าหล่อโอ้ยกูอยากให้ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคอมเมนต์เลยทีเดียวพี่น้องที่เข้ามาพูดแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็โยงในส่วนของถึงทางพระเอกซันเนาะว่าไม่มีใครอิจฉาไม่มีใครอยากได้ มีแต่แพรวพราวเท่านั้น ไม่มีใครอยากแย่งเลยว่าซั่นพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวจากที่ทางเพจได้โพสต์ แล้วก็มีการแท็กสื่อถึงในส่วนของเฟซทางแพรวพราวด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ทาง เอฟ ซี ก็คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว หลายคนหลายคอมเมนต์ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายกันเลยทีเดียวพี่น้อง บางท่านก็ว่าจักหน่อยก็สิมีการลงทุน เปิดสโมสรให้ทางชายน้อยแล้วละ บางคอมเมนต์ก็ว่าขนาดค่ายเขายังบ่ดันเลย คิดเบิ่งต้องเกาะไม้ต้องดันแม่ป้าถูกใจเลี้ยงไว้ยาวๆ บางท่านก็ว่าแปลกแต่จริง หลังๆมาแพรวพราวไม่ค่อยมีงาน เห็นไปเตะบอลที่สำคัญพ่อปู่ก็เป็นโค้ชให้อีกว่าซั่นว่าพี่น้องปาดคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์พี่น้อง หลายคอมเมนต์เลยละว่าบ่มีไผเขาอยากอิจฉาดอก ผัวเจ้านั่นมันหล่อแต่เจ้าคนเดียว คนอื่นเขาบ่ได้อยากได้นำว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดลั่นว่า เป็นเพราะผัวแพรวพราวถึงอาภัพงาน ไม่มีงาน เป็นเพราะเอาผัวผิดนี่ละ ถ้าเจ้าอยู่คนเดียว เจ้าคงสิบ่เป็นแบบนี้ คนก็สิกลับมาฮักเจ้าหลายกว่านี้อยู่ว่าซั่นว่าพี่น้องแม่บาดทีนี้พี่น้อง วิจารณ์ยับกันเลยทีเดียวพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้เนาะพี่น้องเนาะจากที่ทางเพจอีกีได้โพสต์ไว้แบบนี้ มีคอมเมนต์หลายขนาดพี่น้องแล้วพี่น้องคิดเห็นยังไงเนาะในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้นะเด้อสวัสดีจ้า